ดูดิเขาแค่ไหนเรียนเชียววะ เฮ้ย ไปทุกคน เราจะขึ้นบนห้างแล้วเนี่ย พร้อมละ โอ้ ก็จะให้เป็นประมาณนี้ทุกคน นี่นะ เอ้าพี่พี่ใครวะเนี่ย เนี่ยทุกคนอย่างที่น้องผมบอกเป็นงี้เปล่าเจอใครแปลกๆเดินลงมาเนี่ยพ่อดวงก็ดี จุดนะ จุดให้ติดนะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะตอนนี้อยู่กับผมแฝดใหญ่ ผมจะพาพี่ทุกคนนะครับผมไปที่ห้างของผม ห้างบนต้นไม้ คิดว่าพี่หลายคนก็จำกันได้ เป็นห้างที่ผมและก็ชายกิจนะ ช่วยกันสร้างไว้ ห้างตรงนี้ก็ถือว่าเป็นห้างที่ ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยคิดว่าประมาณน่าจะเกือบเกือบสิบเมตรได้ความสูงทุกคนนะก็ไม่ได้มาที่นี่ ตัวผมนะไม่ไม่ได้มาที่ห้างนี้ก็ถือว่านานมากแล้ว วันนี้ก็อยากจะกลับมาดูอยากจะกลับมานั่ง อยากกลับมาผูกเปชิวๆบนห้างสักหน่อยอยากรู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะแล้วก็อีกอย่างตอนที่เล็กมาหรือว่าใช้กิจมาก็เจอเรื่องราวแปลกๆมีทั้ง หญิงสาวเดินออกมาหา มีทั้งเรื่องราวแปลกๆมีคนคนนี้มาเรียกวันนี้ผมก็เลยอยากกลับมาพิสูจน์อยากกลับมาดูอีกทีว่าตรงนี้มันมีอะไรกันแน่หรือพวกเราสร้างห้างผิดที่หรือยังไงหรือไปทับที่ใครยังไง ผมได้ยินมันเสียง มีคนเหยียบกิ่งไม้ แต่อาจจะเป็นกิ่งไม้ตกมาจากต้นบนแล้วหักก็ได้ ก็ผมก็ทำก่อนจะเข้ามาวันนี้ผมก็ทำการยกมือไหว้เรียบร้อยแล้วขออนุญาตแล้วก็ เหมือนแบบขอเจ้าที่เจ้าทางในการเข้ามาที่ป่าผืนนี้ ก็อีกไม่ไกลแล้วจะถึงห้างที่ผมสร้างไว้ด้านบนยอดเขาตรงด้านหลังผมนี้ทุกคน อีกประมาณสัก ห้าร้อยหกร้อยเมตรได้ก็น่าจะถึงจุดหมายปลายทาง จะไปดูกันว่าห้างผมมันมีอะไรกันแน่แล้วก็ มันไปสร้างผิดที่หรือเปล่า นะทุกคนนะโอเคก็ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางไปที่ห้างทุกคน กดไลค์กดแชร์ทีนะครับไป นี่ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็น ทางไปห้างนะทุกคน แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะรกขึ้นเยอะทุกคนนะ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมาเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่รกขนาดนี้ทุกคน ตอนนี้มองทางแทบไม่เห็น แล้วก็อีกอย่างมันมีฝนตกไง มันทำให้พวกหญ้าเนี่ย มันขึ้นเร็วมากๆเลยพี่ ขึ้นเร็วก็ทำให้มันมองทางไม่ค่อยเห็น ผมมาต้องหามองทางดีๆไม่งั้นอาจจะหลงได้ เพราะว่าห้างผมอยู่บนยอดเขาฝั่งนู้นทุกคน ขึ้นเขานี้ไปอีกนะ ก็คิดว่า ระยะทางก็พอสมควรแหละเออ อือหือรกจริงๆนะ ผมพยายามหามองเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางที่ผมเดินประจำ แต่มันมีพวกต้นหญ้าใบหญ้าปกคลุมไปเยอะมากจริงๆเลย โอ้ลมแรงนะทุกคนวันเนี้ย ถือว่าลมแรงนะเนี่ยดูดิ เสียงลมดังมากตอนนี้ เสียงลมดังมากๆ ว้าว ลมดีมากทุกคนวันเนี้ย ลมดีบรรยากาศดีมากๆ ไปกันต่อดีกว่าทุกคน รู้สึกว่าวันนี้แสงมันสวยมากๆนะมีแสงเขียวๆมีแสงอ่อนๆกระทบใบไม้เขียวๆทุกคนดูดิ มันสวยมากเลยอะ ว้าว มันจะถึงหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนถึงแล้ว เอออีกไม่ไกลก็ถึงแล้วทุกคนบางที ผมมองไม่เห็นนะตอนมันขึ้นมาแรกๆเพราะว่า พวกต้นหญ้าใบไม้มันบังหมดเลยเจอปะ ถึงห้างของพี่แฝดแล้วทุกคน ผมมาถึงห้างเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นห้างกันนะ เราจะขึ้นไปบนห้างไปนั่งชมวิวแล้วผูกเปลบนสักหน่อย ดูซิว่าบรรยากาศจะดีแค่ไหน เพราะว่าไม่ได้มานานมากๆเลยพี่ เอฟ ซี ว้าว ยังเป็นสภาพเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรผุพังหรือว่าแตกหักนะ ไปขึ้นห้างกันเดี๋ยวผมไม่ขอปิดกล้องนะจะขอขึ้นแบบเพรียวๆเรียวๆให้พี่ซีได้เห็นพร้อมกันเลยนะ เปิดกล้องหน้าดีกว่าผมว่า ไปทุกคน เราจะขึ้นบนห้างแล้วเนี่ยพร้อมละ อุ๊ยโอ้ ได้อยู่ เสียงลั่นนิดหน่อยเพราะว่า เป็นการ เหมือนตะปูมันทำให้ไม้มันเริ่มฉีกบางจุดนะ แต่ก็ยังได้ไม่ถือว่าอันตรายเท่าไหร่ อืม ทุกคน ความสูงก็จะประมาณ ไม่น่าถึงเกือบสิบเมตรทุกคนประมาณหกเมตรห้าเมตรหกเมตรได้ ความสูงนะทุกคนนะจากด้านล่างถึงบนห้างเนี่ย ใช่ไหมอะ ขอวางสักแป๊บนึงนะทุกคนนะผมปีนต่อแล้ว โอ้ เก็บกระเป๋าแป๊บ โอเค ตอนนี้ขึ้นมาถึงบนห้างเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าไม่ได้ขึ้นนานถือว่า ก็พอได้เหงื่อ ได้เหนื่อยนิดหน่อยนะ โอ เค มดจะเยอะหน่อยเพราะว่าเราไม่มีการมาใช้งาน มันทำให้พวกมดอะ เข้ามาอยู่แทนเราเพราะว่า ไม่เห็นว่าไม่มีคนมา มดต่างๆก็คิดว่าเป็นที่ปลอดภัยของพวกเขานะ พวกเขาก็เลยมาใช้พื้นที่ในการ ข้ามไปข้ามมานะใช้ห้างเราเป็นสะพานเชื่อม ก็ถือว่าเราได้ช่วยสัตว์อย่างหนึ่งคนนะเพราะว่ามดจากที่มดต้อง ข้ามแบบข้ามต้นไม้ไปมาโดยการลงไปข้างล่างแล้วข้ามอีกกิ่งใช่ไหม ตอนนี้ไม่ต้องละ ใช้สะพานในการนี่ ข้ามมาเลย ถือว่าได้บุญอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> ไม่รู้ใครคิดเป็นผมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันเป็นบุญที่ผมทำให้พวกมดแล้วกัน โอเค ขอ จะผูกเปดีไหมแต่ว่ามันถือว่าเสี่ยงๆนะผูกเปเพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่ แล้วก็ องศาของเปมันจะเยื้องไปข้างนอกมากกว่านะไม่ค่อยอยู่ข้างใน แต่ก็ลองดูว่าไม่เสียหายทุกคนไปลองดูกัน ทุกคน ผมจะลองเอาเปผูกดูนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่าผมคิดว่าถ้าผม ผูกเปนอนลองดูเปลี่ยนบรรยากาศมันก็อาจจะ ช่วยให้แบบ ดูมีอะไรแบบแปลกๆมากขึ้น นะทุกคนนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ จักรจันทร์เริ่มร้องดังแล้ว เห็นไหมทุกคน ผมเห็นหน้าผมเลยอะ โอเค ตอนนี้ผมก็นั่งห้างมาได้แป๊บหนึ่งนะพักหนึ่งก็ได้ประมาณเกือบสิบนาทีแล้วก็ยังไม่มีอะไร ดีทุกคนที่ทำรั้วจับไว้ตรงนี้ข้างๆเนี่ยมันมีที่จับไง เราไม่ต้องกลัวตกเป็นการตกชั้นดีนะ โอ้ องศาเปไปทางนู้นเยอะมากพี่ ก็จะให้เปประมาณนี้ทุกคน นี่นะ แต่องศาเปมันจะเอียงฝั่งนู้นหน่อย ไม่เป็นไรยังพออยู่บนห้างอยู่นะ ผมไปลองนอนดูว่ามันจะเป็นไงบ้าง แต่ต้องพยุงตัวด้วยคานไม้นี้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ปลอดภัยตัวเรา มดก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนี่ย เปผมมัดแน่นแน่ๆแล้วก็เปมันแข็งแรงแน่ๆแหละแต่สิ่งสำคัญคือ ผมจะนอนไงไม่ให้พลิกตัวไปมาจนร่วง <laughs> นี่คือปัญหา โอ้ โอ้โห เพิ่มความหวาดเสียวเข้าไปอีกนะทุกคนนะ จากที่นั่งห้างมันก็ดูสูงนะฮะตอนนี้ผูกเปปุ๊บหันซ้ายไปมองอ่ะรู้สึกว่าเหมือนผมนั่งบนหน้าผานะ ต้องจับรั้วให้ดีอ่ะ ถือว่าโอเคทุกคนสบาย มีที่นอนที่สบายขึ้น ถือว่าโอเคเลยพี่แจ๋ว ให้ดูมุมนี้แล้วกันนะ มุมหน้ามุมหน้าพี่โคตรชิลเลย โอ้ ถ้าฝนมาตกพี่เกือบแล้ว ถือไว้ดีกว่า นี่ทุกคนเจอไหม หันซ้ายมาดูปุ๊บจะเห็นเป็นหน้าผาสูงเลย ซึ่งมันก็เกือบจะออกจากเขตห้างไปนะตัวเปลผมผูกเนี่ยเกือบหลุดออกจากเขตไปแต่ว่ายังอยู่ในตัวของห้างอยู่ เฮ้ยที่พี่นอนสบายนะทุกคนเออดี นอนสบายเนี่ยทุกคนดี เจ๋งมากเลย สูงด้วย โคตรชิลเลย แต่อาจจะสูงสู้ห้างที่คนอื่นสร้างกันไม่ได้นะบางคนสร้างบนยอดไม้กันโอ้โหผมเห็นแล้วผมตกใจนะสร้างกันได้ไงโคตรเก่ง สุดยอดคนเลย โอเคทุกคนผมขอ หาอะไร จับโทรศัพท์แล้วก็ผมจะมัดออกไปข้างนอกแล้วก็ อารมณ์เหมือนใช้โดรนถ่ายดูที่จะทำจะทำได้หรือเปล่าผมไม่รู้ผมทำได้หรือเปล่าเราจะหาวิธีดูเนี่ยให้พี่เห็นมุมแบบจากด้านบนลงมาเห็นห้างทั้งตัวไงทุกคนนะ ลองดูแล้วกันนะทุกคนไป ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็นอนอยู่บนห้างได้พักหนึ่งนะทุกคนนะ ก็เช็คดูเวลงเวลาก็คิดว่าก็เยอะพอสมควรละ เกือบน่าจะ น่าจะเกือบสามสี่นาทีละผมนั่งมา ก็ อากาศถือว่าดีนะแล้วก็ยังไม่ได้ยินเสียงแปลกๆหรือว่าอะไรผิดปกติที่นี่นะ ชิลมากๆเลยนอนบนเปล เสียงอะไรวะ มีเสียงคน เอ้าพี่ใครวะเนี่ย เนี่ยทุกคนอย่างที่น้องผมบอกเป็นงี้เปล่าเจอใครแปลกๆเดินลงมาเนี่ย อ่า ลุงลุงไปไหน
มึงจำข้าได้ไหม
จำข้าได้ไหม ลุงเป็นใคร
ตัวดีไง
อะไรนะ
ตัวดีไง
ไม่ใช่ละทุกคน
ได้
ลุงคนที่ผมมาบอกเป็นพ่อดวงก็ดี
ช่วยครับช่วยลุงด้วย
ลุงตายแล้วไม่เหรอ
ใครบอกลุงยังไม่ตาย
ก็ผมเป็นคนฝังตัวเองด้วยตัวเองกับลุงกับกับลูกสาวลุงอะ
ไม่ใช่ข้านี้ตายมา
ผมไปฝังกับตัวเองเลยลุงอย่ามั่วดิ
ไม่กล้าขึ้นไป หน่อย
เฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคนถ้าคน นี่นี่อะไรมา
กล้า ไล่ เอาตัว
ทุกคน ถ้าคนที่หนีความตายจริงหรือว่าหนีอะไรมาจริงเขาจะไม่ขอนะเขาจะขึ้นมาบนห้างนะ แสดงว่าไม่ใช่คนนะเฮ้ยมึงอย่าโกหกกู อ่ะ
จริง
ถ้าเป็น พ่อดวงดีจริงๆ จุดไฟแช็กนี้ให้ติด
มา
เนี่ย
ลุง
จุดนะ
เดี๋ยวรอ
แป๊บนึงถามก่อน ผมชื่ออะไร ฮะ
อะไร
ผมชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ผมชื่ออะไร คุณน้ารู้จักผมถ้าเป็นคุณน้าจริง อ่ะ ไม่ตอบนะเอาไฟแช็กจุดนะ จุดให้ติดนะ จุดให้ติดนะ จุดดิ ไม่กล้าจุดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ มันถือไว้เฉยนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นมาห้างทำไมไม่ต้องขึ้น ขึ้นมาผมก็เล่นงานมาแค่นั้นแหละ หยุดหยุด ไปขึ้นมาห้างทุกคน หยุด มึงไม่หยุด กูทำให้มึงไม่ไปเกิดแน่งานนี้กูบอกเลย นะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิอยากรู้อยากรู้ว่าเป็นไงขึ้นมา ขึ้นมา หืม ของดีกว่าฮะขึ้นมาดิ เมื่อเจอดีมึงขึ้นมา ขึ้นมาเลย ขึ้นมาดิ ดูดิเขาจะแค่ไหนเรียนเชียววะ เฮ้ย อืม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  มาดิมา ทุกคนมันไม่กล้าขึ้นมันไม่กล้าขึ้นมันไม่กล้าขึ้นมันกลัวเหมือนกันทุกคนมันก็กลัวนะเอาตรง มันก็ไม่กล้าขึ้นนะพี่ จะได้คู่ผมทุกคนมันได้คู่นะ มึงแน่จริงขึ้นมาดิ จะคู่ทำไม มันมีกันบอกคนพ่อของดวงฤดีนะรู้จักแค่ดวงฤดีแต่ไม่รู้จักผมนะ ผมไม่ได้บอกชื่อมันแล้วมันก็ไม่ไม่รู้จักชื่อผมนะ สมิงนะสมนสมิง มันไม่ขึ้นมาไม่ได้มันก็กลัวผมเหมือนกันนะเอาตรงๆมันกลัวเหมือนกันคือมันพยายามจะหลอกล่อให้ผมลงไปข้างล่างถ้าผมลงไปข้างล่างคือผมเสร็จมันไง มันเล่นผมแน่ถ้าผมลงไปข้างล่างอ่ะเป็นแผนของมัน อยู่ที่สูงนี่มันเสียเปรียบมันสู้ผมไม่ได้ ขึ้นมาดิ ไม่แน่จริงนี่ว่ะ ฮะ ทำไมเป็นไงมึงจะแปลงกายหรือว่าไง ฮะ มึงจะแปลงกายหรือว่าไง มันเป็นยังไงฮะให้กูช่วยไหม กูว่ากูจะไม่ลานลานพวกมึงนะแต่พวกมึงมาทำอย่างนี้พวกมึงต้องโดนนะกูว่า ไปคนไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว มันร้อยผมจังหวะให้ผมลงไงเมื่อกี้มันจะหลอกร้อยผมมาช่วยเมื่อกี้ผมโง่ไง พ่อดวงฤดีผมไปฝังกับตัวเอง แล้วผมไปกับกับลูกสาวเขา อะไรวะ กลับไปเลยนะ ไปอยู่หลุมของมึงนู่น เจอไหมเนี่ยไปแล้ว กลับไปหลุมมึงนะไอ้ เศษสวะ ไปแล้วทุกคนไปแล้ว เอาตรงนะ มันก็ไม่กล้าขึ้นหรอก แล้วผมเองก็ไม่ได้กลัวเลยบอกเลยมาดิ ถ้ามาตัวเดียวยังผมไม่กลัวเลย จะรอดูก่อนนะมันจะออกมาหรือเปล่า ผมพร้อมบวกตลอดแต่ข้างล่างผมไม่สู้เพราะว่าผมไม่รู้มันจะออกมาเรียกใครมาเพิ่มหรือเปล่าแต่ข้างบนเนี่ยมาดิผมสู้อ่ะผมได้เปรียบแค่นั้นแหละ จะรอดูมันจะออกมาอีกไหม จะอยู่เป็นเหยื่อให้ลอกมันออกมาแล้วมันจะออกมาหาผมเปล่า รอดูแล้วกันทุกคน